ขยันดีเนาะครับพ่อใหญ่เหลิมสวัสดีครับพ่อใหญ่เหลิมขยันเนาะ
เออสวัสดีครับ
พ่อใหญ่เหลิมเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานครับ พ่อใหญ่เหลิมเฮ็ดระบบน้ำยังยึดอย่างดีเลยนะครับเนาะ
หวัสดีอยู่แล้วมัน
เฮ็ดอยู่ใกล้ๆหน้าเยี่ยเลี้ยงหน้าตะกร้อเนาะ
ฮะ
เฮ็ดอยู่ใกล้ๆนี่เฮ็ดอยู่ติดห้วยนี่ห้วยนี่ เขาก็เฮ็ดระบบน้ำดีเนาะท่านพูดเนาะคุณ เขาวางระบบน้ำระบบหยังเรียบร้อยเลย กำลังกำลังอันเลี้ยงอีหยังนี่สิพออีหยังอีกนี่
ฮะ
สิพออีหยังนี่
ขอป้าหน่อยอีกเอาป้ามาลงแหน่จังหน่อย
โอ้เลี้ยงป้า ทั้งทั้งทั้งนอกอย่างนี้คือป้าอย่างนั้นไอ้เลี้ยงปล่อย
ปลาดุกมันไงล่ะปล่อยออก
ปลาดุกปลาดุกอุ้ยบ่
เออปลาดุกอุ้ย
โอ้ครับเพิ่นเลี้ยงมันน้ำสีแห้งบ่ล่ะครับ
น้ำบ่แห้งเหรอ
ครับผมครับ
แต่มันแห้งก็ต้องสูบมาใส่ดีเว้ย
น้ำแห้งไอ้สูบมาใส่สูบน้ำบาดาลเนาะ
เออ
ครับผมเพิ่นเฮ็ดอย่างดีเลยครับสานี่
ใส่ก็ได้
สารู้ครับเพิ่นวางระบบน้ำครับผมนี่ พูดครับอันโอ้บักทัวครับเบิ่งทางเขาครับมันจะมวนเนาะ บักฮุงกล้วยครับผมงามอีหลีครับ งามอีหลีครับผมนี่โอ้งามอีหลีครับนี่ ทุกอย่างนี่เป็นเงินมาเลยครับธุรกิจเงินแสนครับ นี่ข้างทางเขาสวนเพื่อนครับจักไรเนาะครับนี่อันพญายเหลิมครับ
สวนอยู่นี่สีไรเว้ย
อยู่นี่สี่ไรบ่ครับ ครับผมอันระบบน้ำข้างบนนี่เด้ จ้างจ้าง ครับ
ปล่อยลงไปถึงแล้วปลาบักผีเขาไปข้างในมีปลาบักผีย่างงาม
โอ้ปากพี่ยังงามเล่นบ่ครับ
เออปลาบักผีก็มีข้างใน
ครับผมครับโอ้เนี่ยนี่ครับอันแท่งน้ำนี่เฮ็ดเบิดหลายบ่ครับงบเบิดหลายบ่
น้ำนี่หกอันนั้นเขาไปทางปลาบักผีกระดานนี่สติ๊กเกอร์
อันเจาะน้ำบาดาลจักหุ่นนี่จักนิ้วครับ น้ำบาดาลเจาะเจาะจักนิ้วเจาะแพงบ่เจาะจักจักนิ้ว หกนิ้วบ่ โอ้เพิ่นเจาะบ่เจาะหานิ้วครับผมนี่มาออกมาอยู่ข้างนอกครับนี่ มีเลี้ยงหนูนะบ่เลี้ยงหนูเลี้ยงหยังนี่ นี่ครับผมมันเลี้ยงหนูเลี้ยงหยังนะครับนี่เลี้ยงหนูธุรกิจบ่อหนูเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ครับ นี่ระบบน้ำเพิ่นครับผมนี่เพิ่นใส่ไฟไฟเฮือนครับบ่ได้ใส่ <coughs> บ่ได้ใส่โซลาร์เซลล์เนาะ ใส่ไฟฟ้าเลยครับเขาเขาต่อมาหอดเฮือนเลยครับ นี่ครับผมเพิ่นออกมาอยู่ข้างนอกครับน้ำไห้น้ำทงน้ำหน้าด้วยครับนี่ นี่เพิ่นสิ เสาเก่าต้นด้วยนี่ นี่ครับหนูนี่หนูนี่เลี้ยงเลี้ยงหนูจักโตครับ เลี้ยงหนูประมาณสิบตัวครับเพิ่นปิดไว้บ่ปิดไว้บ่ได้ครับ ธุรกิจหนูนาครับผมกำลังเป็นที่นิยมครับ เพิ่นนี่ครับนี่เพิ่นปิดฝาไว้นี่ก็แม่นหนูเลยนี่เนาะลูกมันถึงแม่มันนี่ โอ้ยนี่หนูลี่ตัวนี้โอ้ยไปเฮ็ดอะไรเป็นหูเนาะ พอแต่คนเปิดมันก็ลี่มันนี่ในท่อมันเอ่อท่อ พี วี ซี
แม่นเห็นบอลมาลีนั่นเลยเว้ย
เห็นบอกมันลี่มันแมวกินเบิดเนาะ
แม่น
เป็นอย่างคนหาหาคนแก่เนาะเปิดไว้เนาะ
เออ
เบิ่งบักม่วงครับผมโอ้ ใส่หนูโอ้ยนี่นี่ พุ่นหนูบักใหญ่พุ่นตัวบักใหญ่นะพุ่นเนาะ
เออ
โอ้ แม่แม่มันตัวนี้แม่
แม่มันว่า
แม่พันธุ์นี่ลูกมันอยู่ไสล่ะ
ลูกมันอยู่ทางไหนบุนี่
เบิ่งตัวครับเพิ่นเพิ่นเฮ็ดดีขนาดเลยครับ สิบตัวโตพุ่นนะ
คุณปลาบักพริกทั้งผุนทั้งงามพุ่น
โอ้ของพริกง่าพักเนาะ
อืม
ของผู้ใดถ้าเป็นออกบ้านง่ายเพื่อกันเนาะเขาปลูกกล้วยก็ลังปลูกแม่ของไผ่
ของไผ
พูดนะ
โอ้ของของลูกเขยอีนวล
ครับผมครับไอ้อันนี้นู้นกันบ่นี่
เออ
ใส่เปิดเบิ่งนะ
เห็นเบิ่ง
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงรถยังนี่ครับ
เลี้ยงได้ปีหนึงล่ะเห็นบ่เห็นโตนบ่
มันหลีเนาะมันหลีน้ำนี่เนี่ยปอพี่นี่นี่นี่เนาะนี่
มันรีแหล้ว อืม
โอ้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดอันทะลุหากันบ่เลยเนาะ
เห็นบ่เห็นบ่ เออ
มันบ่กัดกันบ่
บ่มันมันตัวนี้
พุ่นเสียงเสียงเสียงห้อง
ตัวนี้เพียงนี้บ่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้เพียงนี้เลยนี่
บ่แต่ว่าทออันเพิ่นเฮ็ดทอ พี วี ซี อันนี้หอกันเบิดตัว
อืม โอ้ตัวตัวนี้อยู่นี่บ่
เอาเพิ่นเพิ่นเอาหยังให้กินนี่เอาอาจจะได้ครับ
เอ้าเขาเอาหยังนี่วะหอยหมู่นั่นวะ
เป็นไง เพราะเขาเขาหอยหอยหอยทำหอยนี่นะ
อืม เออหอย
โอ้ห้องน้ำเพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อยตัวนี้ครับผม
เออวะเรียบร้อยเขาจะให้ไฟเรียบร้อยเขาปล่อยไฟได้เฮ้ย
ผมมาอยู่เดี๋ยวแต่ว่า บ่
มีห้องน้ำมีหยังเขาจะให้ไฟ
บ่อันนี้ไฟต่อเข้ามาแล้วตัวนี้
อืมต่อเขามาใส่มาหลายปีแล้วเออ
ตรงตรงมีห้องน้ำเนาะครับเนาะ เบิ่งที่ละครับผมพญายเหลิม เพิ่นเฮ็ดระบบน้ำอันนี้จ้างเขาเบิดหลายบ่นี่ต่ออันกังเฮ็ดเฮ็ดนี่นี่
อันนี้จอนี่ สองหมื่นห้า
นี่บ่
เออจอสองหมื่นห้าแล้วก็ซื้ออันมาใส่เห็ด
บ่อันที่เฮ็ดเสาเสาไอ้แท่งน้ำแม่นเบิดหลายบ่นั่น
เออตัวนี้เห็ดแล้วเจ้าของตัวนี้
บ่บ่ได้จ้างบ่
บ่เออพี่น้องมาย่อซอย
อ๋อย่อซอยแค่นั้นเองนะ
เออย่อซอยบุ้งซอยเรียบร้อยขึ้นเอาขึ้นตั้งได้พุ่นละเว้ย
โอ้เสาอันอันเสาแท่งน้ำจักลิตรนั่นน่ะ
แต่งน้ำนั้นอันอันละพันหา
อันละพันห้าบ่นี่
พันหาร้อยลิตร
พันห้าร้อยลิตรบ่
อืมสองอันกับสามพันนะ
โอ้เพิ่นใส่อย่างดีตัวนี้น้ำน้ำน้ำใสวะ
โอ้ยใส
โอ้มีทางขึ้นอย่างดีเฮ็ดอย่างเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
โอ้ครับผมอันแต่ลงทุนแต่เสาซื้อเสานี่เนาะนี่
เออโอ้ยซื้อเบิดแล้วโอ้ยซื้อเสาซื้อ
ซื้อเสา
สังกะสีมามุ่ง
ซื้อสังกะสีซื้อนี่เบิดประมาณเท่าไหร่
รวมแล้วแต่พวกแข่งเฮือนนี่มันสิเบิดอยู่ดอกหมื่นกว่า
อ๋อรวมทั้งแท่งทั้ง
โอ้ยตั้งแข่งตั้งยังมันสองหมื่นกว่าผุนแล้วแข่ง
ทั้งไม้ทั้งหยังนำเนาะ
เออ
ยกโอ้นี่เฮ็ดง่ายๆตัวนี้เฮ็ดบ่ได้ยากซั่นเฮ็ดคล้ายๆของนั่นบ่ของอาติกบ่
บอกตัวเขาพวกเล็กตัว
ของยายเลี้ยงเขาคงเล็กบ่นั่น
อืม
โอ้เขาเฮ็ดดีเนาะ
เออ
เขาเฮ็ดเขาทาดีตัวละโอ้นี่บักพริกเพิ่นแหมโอ้ พูดครับไอ้งัวไปผูกใส่นี่ง่วน
อยู่หน้าเพื่ออยู่หน้าเฮ้ย
เบิ่งที่ละครับผมโอ้ ตั้งขาพูดมีปลูกไม้ย่างหน้าเนาะพูดนะโอ้ยไม้ย่างหน้าครับ
อย่าย่างหน้าแล้วเฮ้ย
ปลูกเอาตัวอย่างเลยครับผมนี่เฮ็ดแบบ ครบวงจรนั่นนี่ครับบักพริกแหม่บักพริกแหม่โอ้ พูดนะครับพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงนกห้องพุ่น นกกาเบาแม่นบ่ บักเขือครับโอ้กำลังเป็นดอกบักเขือพ่วง บักพริกเพื่อนแม่บักพริกมีบักพริกตลาดตัวนี้บักพริกนุ่มบักพริกไอ้ขาวครับ บักเขือเทศก็งามครับเนาะโอ้ เก็บขายบ่หวาดบ่ไหวเนาะครับโอ้ขายแต่สำนีก็พอแล้วครับ ขายตลาดเขียวครับ เบิ่งที่ไหนครับบักพริกเพิ่นครับพุ่นเบี้ย เบี้ย เบี้ยใส่ลาบใส่หยังก็เซี่ยวนั่นนั่นผักหอมห่อผักอีหยังเพิ่นนั่นนั่น เบิ่งที่ไหนครับผมนี่มาเบิ่งบักบัวเพิ่นนี่นะ เตมาแล้วครับเบิ่งเบิ่งยางเบิ่งไปบักม่วงเพิ่นกระดกคักขนาดได้บักม่วงบักม่วง ขมิ้นตัวนี้ม่วงแก้วขมิ้นนี่นี่ ดกคัก เบิ่งที่นะครับผม เพิ่นปลูกอันนั้นตัวปลูกง่าปลูกหยัง ปลูกต้นไม้อ้อมอ้อมสวนไปเลยครับนี่ นี่ไปแล้วนั่น เบิ่งครับมะเขือเทศครับผม สู้ไม่ไกลป่ะนี่เขาไม่ไกลเลยนี่รู้ว่างามเลยนี่ บักพริกเพิ่นกระดกครับผม เขาเอาเพื่องปลูกครับเพิ่นปลูกเพื่องปลูกอย่างดีเลยครับ บักม่วงเพิ่นแม่โอ้ยเพิ่นบักม่วง นี่ครับผมมีโอ่งมีน้ำเพิ่นมีระบบน้ำเพิ่นเฮ็ด เพิ่นมีระบบน้ำครับเพิ่นสะดวกสบายเพิ่นเฮ็ดได้เพิ่นว่าเพิ่นมีมีน้ำครับผม มีน้ำบาดาลมีหยังเจาะเรียบร้อยครับ ลงทุนสองหมื่น ถ้าแม่นร่วมเฮ็ดเชิงแข่งขึ้นนะครับโอ้เพิ่นก็ร่วมแล้วร่วมใหม่เพิ่นเสร็จก็ สี่หมื่นกว่าพุ่นละเด้อ เกือบห้าหมื่นพุ่นละ แต่ว่าเฮือนเพิ่นก็สร้างไว้แล้วมีห้องน้ำแล้ว เขาจังต่อไฟมาให้ นี่มะละก็มีครับ มะละ บวบน้อยบวบสันครับผม เท่านาเพิ่นก็ปลูกโชว์ครับผมปลูกโชว์คือกัน บักม่วงเพิ่นดกทุกต้นเลย แถบทุกต้นเลยเนาะพ่อใหญ่เหลิมเนาะ บักม่วงไม่ดกทุกต้นเลยครับ บักม่วงปีนี้นี่โชคดีครับ บ่ได้ลองปลูกทุเรียนน้ำเขาเบิ่งเนาะ
อยู่หน้าคุณเฮ้ย
ทุเรียนวะ ปลูกหลายบ่ครับ
ยี่สิบกว่าต้น
ง่าง่าบ่
โอ้ยแต่ปลูกว่าได้ไหนนี่มันทันได้งามเด้อ
บักพริกเพิ่นสูงอีหลีครับผม บักพริกปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงตัวนี้ คากับมีครับผมมีทุกอย่างครับ เบิ่งที่ละครับผมพุ่น มักแต่แทงหน้าเพิ่นนี่แหละครับผม แต่ว่าอันเวลาถือฝนถึงหยังบ่ผูบ่ครับไม่ไง บ่เวลาถือฝนถึงหยังสาดบ่
ปาดอยู่มันหักบ่ผู เล็กหูก้อนไหลเฮ้ยใหม่
แม่ตีอันอันเล็กเขาผูกกันบ่ครับ
เล็กหูก้อนนั่นแหล้วนั่นตัวว่าว่าพื้นเป็นเหล็กแดง
บ่แต่ว่าเขาใส่เล็กอันนั้นไหมเขาใส่เล็กเก้าในบ่แม่นบ่
เออมันก็ไม่รู้
เบิ่งที่ครับทอเพิ่นครับบาดาลเพิ่นครับร่วมปั๊มร่วมหยังนำ อันนี้ปั๊มอัตโนมัติตัวนี้
แม่น
อันนี้พอพอตีแต้มปึ๊บมันก็ปึ๊บเลยเนาะนั่น เปิดใส่ถังหมดนะครับ
เปิดไฟฉายไว้
ครับผมครับเบิ่งที่แหละครับผม เฮ็ดดีครับผมระบบน้ำได้ถ้าน้ำได้อีหยังก็ง่ายเนาะครับเนาะ
แม่อันนี้น้ำเนี่ยก็ง่ายเบิดคือว่าแล้ว
ถ้าถ้าบ่มีน้ำนี่แล้วเลยเนาะ
บ่มีน้ำขาดน้ำโอ้ยเห็นหยังไปบ่ได้ดอก
หน้าโน่นเป็นหน้าโน่นนี่ดินจังไดเป็นดินจังไดนี่หน้านี่
น้ำเป็นทราย
ดินทรายบ่นี่
ทราย
ดินทรายปนดินล้วนบ่
แม่น
โอ้บักซีดาครับผมบักซีดา กำลังปลูกอีกอย่างเนี่ยทะม่อบักหม้อบักสมอนี่ บักนาวเพิ่นปลูกแต่ต้นสองต้นนี่ก็บ่ทนขายแล้วครับ เพิ่นปลูกอีหยังนี่นี่ อัน อีหยังนี่นี่ไปเอามาแต่ไสนี่
อิหยัง
อีหยังนี่หน่วยบักอีหยังนี่
ลากอีสายอีเธอเข้ามา
อิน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 ทราอินอินทิราอินทราเนี่ยนั่น
ตลาดตลาดเลย
อินทราเพิ่นเนี่ยเพิ่นอีหยังนั่นนะ นี่ครับผมนี่เพิ่นปลูกแล้ว คือเห็นว่า ถึงว่าครับผม ให้พ่อใหญ่เหลิมขอบคุณครับพ่อใหญ่เหลิมครับ ไปเบิ่งเขาสู่ป้าก่อน ทั้งนานี่ก็งามเนาะกล้วยเนาะกล้วยน้ำว้าครับผม ครับผมกล้วยหอมทองครับ มักแต่สวนเพิ่นนะครับพื้นที่ใหญ่ดีครับ มะเขือยาว ครับผม ขอบคุณพ่อใหญ่เหลือไม่หลายครับผม